รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ทุกวันนี้เราใช้พลังงานไฟฟ้าที่มาจากแหล่งต่างๆมากมาย แต่วันนี้เราจะมาดูไฟฟ้าที่มาจากมันสำปะหลังกันล่ะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการไฟฟ้ามาหาชุมชน วันนี้พาคุณผู้ชมมาขุดมันสำปะหลัง <laughs> ใช่แล้วล่ะครับ ฟังกันไม่ผิดที่เขาบอกว่ากู้เงินน่ะเสียดอกเบี้ย แต่ถ้ากู้มันหรือขุดมันได้เงินเข้ากระเป๋าไม่น่าล่ะครับ เส้นทางระหว่างพิมายจนถึงชุมพวงจึงมีแต่ ไร่มันสำปะหลัง แล้วมันสำปะหลังเกี่ยวข้องอย่างไรกับไฟฟ้า กินมันติดเหงื่อกินเผือกติดไฟ <laughs> จะใช่หรือเปล่า วันนี้มาถึงที่นี่แล้ว เดี๋ยวตามผมไปช่วยพี่ๆเขากู้มันในไร่กันเลยครับผม พี่ๆครับ ผมมาช่วยกู้มันฮะ ถามก่อนฮะ คนไหนพี่บี้เจ้าของไร่ฮะ
ครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ถามก่อนเลยเนี่ย อันนี้คือการกู้มัน
ครับผม
ที่สาธิตผมดูแบบจังๆหน่อย
พยายามฟันให้มัน นะครับ เนี่ย
เฮ้ยเอาจริงๆนะ มันไม่ใช่ง่ายๆอ่ะคนทำเป็นเขาก็ทำเป็นเนาะ ที่คนทำไม่เป็นมันก็
<laughs>
เอา
โอเค
เฮ้ยได้ปะ
ได้แล้วได้
เห็นปลูกกันเยอะๆอย่างนี้เนี่ยกี่ไร่ครับพี่
แปลงนี้อยู่ที่18ไร่แต่จริงๆแล้วก็ทำอยู่เกือบ200ไร่ครับ
ประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกมันสำปะหลังรายใหญ่ที่สุดของโลก คือมากกว่าปีละ 6 ล้านตัน มีมูลค่าประมาณ 60,000 ล้านบาทต่อปี ทำให้มีพื้นที่การปลูกมันสำปะหลังอยู่ทั่วประเทศกว่า 8 ล้านไร่ และอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากที่สุด
พื้นที่ปลูกทั้งหมดในชุมพวงเนี่ยที่ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยมันเยอะมากน้อยแค่ไหนอะ
ประมาณ 80% ของพื้นที่
ผลผลิตที่ได้ทั้งหมดเนี่ยเอาไปส่งที่ไหนฮะ
ครับก็นี่ครับโรงแป้งไอ้เพชรธาราเราเนี่ยส่วนมากปกติวัสดุที่เหลือใช้นะครับเขาก็จะไปเป็นปุ๋ยหมักตามอาหารสัตว์ก็ได้
วัสดุเหลือใช้พวกเนี้ยรู้ไหมฮะเอาไปทำไฟฟ้าได้
ครับก็ตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่รู้ครับก็ตอนแรกก็แค่จะเป็นไบโอแก๊สครับจะเป็นก๊าซอะไรประมาณที่ทำให้ชุมชนนี่
ครับ
หมดกลิ่นเหม็นอะไรไปอย่างนี้
ก็เหมือนว่าเป็นการกำจัดกลิ่นให้
ครับกำจัดกลิ่นหายเลย
ทุกคน happy เลย
ครับ happy ครับ happy มากมันก็ดีใจนะครับที่มันทำให้ชุมชนเราดีขึ้นนะครับ
ครับผม
กลิ่นเหม็นหาย
มันสำปะหลังที่เก็บเกี่ยวจากไร่จะถูกลำเลียงขึ้นรถเพื่อส่งไปยังโรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลังทั้งหมด
ขอขึ้นนิดนึงนะพี่เอาละ บอกแม่ผมด้วยผมรักเขา
ขึ้นไปขึ้นไป
เมื่อเก็บกู้มันสำปะหลังเสร็จแล้วนะครับก็จะขนมาอยู่บนรถบรรทุกอย่างนี้พอเต็มรถเนี่ยน้ำหนักก็จะประมาณ14ตันจากนั้นฮะนำเข้าไปโรงงานแป้งกันเลย มันสำปะหลังจากไร่ของเกษตรกรจะเดินทางต่อมาที่นี่ครับบริษัทเพชรธาราซึ่งเป็นผู้ผลิตแป้งมันสำปะหลังรายใหญ่ที่สุดในอำเภอชุมพวงรับซื้อมันสำปะหลังมากถึงกว่าวันละ 2,000 ตันเลยทีเดียว แล้วเจ้ามันสำปะหลังเหล่านี้จะแปลงร่างกลายเป็นไฟฟ้าได้อย่างไรฮ่าไม่ต้องสงสัยครับรีบไปดูกันเลยดีกว่าฮะ พี่ยิ้มครับหลังจากที่ผมได้มันสำปะหลังจากไร่มาแล้ว
ครับผม
ขั้นตอนต่อไปมันสำปะหลังเหล่านี้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างฮะ
จะมีรถตักของเราเนี่ยนะครับดันมันเข้ามาเก็บในกองนะครับ หลังจากเข้ากองแล้วเนี่ยจะมีรถตักเข้าใส่ hopper นะฮะ
ครับผม
ก็จะผ่านสายพานลำเลียงขึ้นลูกกลิ้งร่อนเปลือก หลังจากนั้นก็จะเข้ากระบวนการล้าง หลังจากนั้นหัวมันจะโดนลำเลียงเข้าเครื่องสับนะครับสับเป็นชิ้นเล็กๆครับ
ทั้งสับทั้งซอยเอาให้เละ
ขนาดหัวแม่มือเรา
ครับผม
แล้วก็เข้าเครื่องบดพวกเราเรียกว่าลูกโม่
ในกระบวนการนี้หนึ่งในสิ่งที่มันออกมาก็คือน้ำจากการล้างถูกไหม
จะมีน้ำจากการล้างหัวมันนะครับ
อ่าฮะ
ในแต่ละปีจะมีมันสำปะหลังเข้าสู่กระบวนการผลิตปีละประมาณ 400,000 ตัน เป็นธรรมดาที่จะต้องมีของเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิตอย่างมิอาจหลีกเลี่ยง ซึ่งที่ผ่านมาทางโรงงานใช้วิธีบำบัดน้ำเสียในบ่อบำบัด จนกระทั่งบริษัท Northern Biogas ในฐานะบริษัทผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชน เข้ามาติดต่อขอสัมปทานน้ำเสียและกากมันสำปะหลังไปใช้ในการผลิตไบโอแก๊ส นอกจากจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้ว ยังได้ไฟฟ้าและพลังงานกลับมาใช้ในโรงงานอีกด้วย
ในกระบวนการที่แยกแป้งกับกากมันออกจากกันนะฮะ ส่วนหนึ่งแป้งก็ไปทำเป็นแป้งมันสำปะหลัง
ครับ
กากที่ว่าออกมาอยู่ในมือผมอย่างนี้แล้ว ถ้ามันมีปริมาณเยอะๆมาก
เกิดกลิ่นขึ้นมาก็
ๆซึ่งตอนนี้มีทางแก้ไขแล้ว
ครับ ตอนนี้ในส่วนของโรงงานเราก็คือจะมีแบ่งส่วนหนึ่งนะครับเข้าสู่ระบบไบโอแก๊สเราจะมีตัวแบ่งจากสายพานนะครับ
ครับผม ครับผม
กากมันก็จะไหลลง hopper แล้วก็เข้าสู่ถังผสมเพื่อให้มันมีความเหลวที่สามารถปั๊มไปได้ตัวหลักที่เป็นปัญหากับทางโรงงานเราแล้วก็เป็นตัววัตถุดิบของไบโอแก๊สก็คือตัวน้ำเสียนะครับ
ครับผม
ตัวน้ำเสียที่เราส่งไปเนี่ยมันก็จะมีปริมาณ COD ประมาณหนึ่ง
เออ
ที่เยอะพอสมควร
เออ
COD คือของเสียที่อยู่ในน้ำเสีย
อ๋อ
ครับคือประมาณของเสียที่อยู่ในน้ำเสีย
ซึ่งพวกนี้จะทำให้เกิดแก๊สขึ้นมา
ใช่เราเรียกว่าแก๊สไข่เน่านะทำให้เกิดกลิ่นไปรบกวนกับชุมชนครับผม
อ่า
กากมันสำปะหลังที่เหลือจากกระบวนการผลิตแป้ง จะถูกนำมากวนและเติมแบคทีเรียในบ่อพักกากมัน เพื่อเตรียมเข้าสู่บ่อหมัก พร้อมกับของเสียที่ได้จากการล้างมันสำปะหลัง โดยแบ่งเป็นน้ำเสีย 70% กากมัน 30% ซึ่งเป็นต้นทางในการนำไปหมักไบโอแก๊สหรือแก๊สที่ได้จากการหมักของเสียในกระบวนการปศุสัตว์หรืออุตสาหกรรม
กากมันสำปะหลังและน้ำเสียที่เหลือจากกระบวนการผลิตแป้งมันสำปะหลังจะเดินทางแปลงร่างเป็นไฟฟ้าได้อย่างไรอดใจรอสักครู่เดียวครับ
ตอนนี้นุ่นกับท็อปนะคะ เราอยู่กันที่โรงพยาบาลห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะ เรามีนัดพบกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล ก็เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งระบบแผงโซลาร์เซลล์ในโครงการ มูลนิธิแพทย์ชนบทเพื่อไฟจากฟ้าค่ะ หนูขออนุญาตถอดแมสแป๊บหนึ่งได้ไหมคะคุณหมอ คืออย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ที่โรงพยาบาล เรามีเตียงแบบนี้เยอะไหมคะ
ตอนนี้นะครับโรงพยาบาลห้างฉัตรเป็นโรงพยาบาล30เตียงนะครับแต่ว่าถ้านับเตียงตอนนี้มันจะเกิน30เพราะมัน เรามาแทรกอยู่ข้างนอกเนาะแต่เตียงเราก็มีเท่านี้ครับ
อ๋อ ที่บอกว่ามี home care ก็คือโครงการนี้เลยหรือเปล่าคะที่ส่งคุณหมอไปดูถึงที่เลยอะค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้เป็นนโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับแล้วของทางจังหวัดลำปางเราด้วยนะครับการดูแลในโรงพยาบาลเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอ
อืม
ต้องดูแลถึงที่บ้านนะครับ
แล้วก็ส่งคุณหมอไปอย่างนี้ในชุมชนรอบๆนี้มีประมาณกี่ครัวเรือนคะเนี่ย
ใช่ครับ ประชากรทั้งหมดเนี่ยประมาณ 60,000 คนนะครับเราจะแบ่งผู้ป่วยเป็นอย่างนี้นะครับคุณนนท์คือผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลทุกวันเนี่ย
ค่ะ
เราก็ดูแลนะครับประมาณวันละ 400-500 คนนะครับแต่จะมีกลุ่มผู้ป่วยที่เราต้องไปดูแลที่บ้านเนี่ยที่อยู่ในมือเราทั้งหมดนะครับอยู่ในทะเบียนเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าคนนะครับ
โหรู้ละคือเราสามารถเพิ่มจาก30กว่าเตียงในโรงพยาบาลกลายเป็นแบบเกือบ3,000คนได้เงี้ยเหรอคะถ้าเกิดเราออกไปข้างนอก
ได้ครับ
อุปกรณ์ที่จะต้องใช้อะครับหรือว่าคนที่จะต้องใช้ในการออกไปมีอะไรบ้างนะครับ
เครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นต้องใช้ในการดูแลต่อเนื่องนะครับยกตัวอย่างเช่นเครื่องดูดเสมหะนะครับเครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วนะครับเครื่องอัลตราซาวด์นะครับเครื่องวัดความดันโลหิตเครื่องเจาะน้ำตาลในเลือดซึ่งตอนนี้เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เยอะพอสมควรในการที่จะออกแบบการดูแลแบบนี้นะครับ
พอมาดูเรื่องผู้สูงอายุเข้าใจเลยค่ะเพราะว่ามีคุณยายซึ่งแบบล้มแล้วก็สะโพกหักแล้วก็ต้องนอนติดเตียงเกือบ4-5 เดือนซึ่ง การถ้าเกิดที่โรงพยาบาลมี home care ไปดูแลไปให้คำแนะนำถึงบ้านนี่คือแบบสวรรค์ของคนดูแลมากๆถ้าสมมติว่าเราอยากที่จะช่วยโรงพยาบาลก็เอาเงินเนี่ยมาบริจาคซื้อพวกอุปกรณ์การแพทย์ที่คุณหมอบอกว่ามันขาดแคลนเนี่ยทำไมเราถึงต้องเอาเงินส่วนหนึ่งมาเพื่อแบบซื้อพวกโซลาร์เซลล์เงี้ยคะมันดีกว่ายังไงคะ
อืม
จริงๆเนี่ยทางโรงพยาบาลของเราเนี่ยก็มีแนวคิดว่าเราจะลงทุนที่จะทำโซลาร์เซลล์อยู่แล้วเพียงแต่ว่า หลังจากที่เราใช้เงินในการที่จะดำเนินการต่างๆของโรงพยาบาลเนี่ยเราไม่มีเงินที่จะเหลือพอสำหรับการลงทุนเพราะว่าการลงทุนที่จะทำโซลาร์เซลล์เนี่ยผมว่าระยะยาวเนี่ยเป็นสิ่งที่คุ้มค่าคุ้มทุนเพราะว่าระยะยาวเนี่ยเราจะมี
ครับ
เงินส่วนเนี้ยซึ่งทางโรงพยาบาลเราต้องเสียค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าไฟฟ้าเนี่ยประมาณเดือนละเกือบ 200,000 บาทนะครับในแต่ละเดือน
200,000เลยเหรอคะ
200,000 นะครับเพราะว่ามันมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เราต้องใช้กับคนไข้เครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้อง ใช้ในการที่จะฆ่าเชื้อ ซักผ้านะครับอบผ้าเนี่ยซึ่งตรงนี้กินไฟค่อนข้างเยอะนะครับ
เข้าใจแล้วคุณหมอ การได้มาซึ่งโซลาร์เซลล์ตรงเนี้ยมันเหมือนกับการปลูกต้นไม้แล้วได้ผลผลิตเรื่อยๆอะมันก็จะทำให้เราได้ผลผลิตไปเรื่อยๆไม่ใช่แค่ได้รับเงินบริจาคมาใช้แล้วหมดไป เพราะว่าโซลาร์เซลล์มันอยู่กับเราหลายสิบปี
ใช่ครับ
มันก็จะทำให้เราประหยัดได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน แล้วก็มีเงินตรงนี้แหละ เพื่อไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ที่ต้องการได้ โห สุดยอดนะคุณหมอ
ปีที่แล้วเราทำโครงการที่ชื่อว่าไฟจากฟ้าค่ะ ก็เป็นการทำให้คนไทยได้ติดโซลาร์เซลล์กันมากขึ้น สนุกมาก หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่ากกพ.คืออะไร กกพ.ก็คือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานค่ะ หน้าที่หลักก็คือออกใบอนุญาตโรงไฟฟ้า ถ้าที่นี่ติดโซลาร์เซลล์ค่าไฟที่ลดลงจะสามารถนำเงินส่วนนี้ไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นได้ เรื่องดีๆ แบบนี้นะคะ ทุกท่านสามารถช่วยกันได้ค่ะ ด้วยการแชร์วิดีโอที่กำลังดูอยู่นี้ค่ะ อย่าลืมติดแฮชแท็กนะคะ Power of Me Thailand หรือจะดีกว่านั้นค่ะ ถ้าเกิดจะร่วมสมทบทุนกับมูลนิธิแพทย์ชนบทเพื่อไฟจากฟ้ากันค่ะ
เราสองคนมาที่นี่เพื่ออยากจะเห็นกับตานะครับว่าที่โรงพยาบาลต้องการอะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดเราเห็นแล้ว แล้วก็เอาสิ่งดีๆ พวกนี้ให้คุณได้เห็นด้วย พอคุณเห็นแล้วก็ฝากพิจารณาด้วยแล้วกันนะครับ ว่าอยากที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้กับพวกเราหรือเปล่า ยังไงแล้วเราสองคนขอฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบ่อหมักแก๊สชีวภาพหรือไบโอแก๊สของเอกชนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย <laughs> และก็คือจุดกำเนิดพลังงานในการผลิตไฟฟ้าที่เราตามหากันในวันนี้ล่ะครับแต่แก๊สในบ่อนี้จะกลายเป็นไฟฟ้าได้อย่างไรเราก็คงต้องถามจากผู้เชี่ยวชาญ <laughs>
สำหรับไอ้บ่อหมักที่เราเห็นเนี่ยก็คือมันเป็นเทคโนโลยีผสมผสานระหว่าง
ฮะ
Cover Lagoon กับ Plug Flow เราเรียกว่า HCLR Hybrid Cover Lagoon Reactor ครับผม ใช้น้ำเสียจากโรงแป้งมันสำปะหลัง แล้วก็กาก
ฮะ
หมักในบ่อเดียวกัน คือกระบวนการเกิดแก๊สก็คือเป็นกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์
ครับผม
โดยใช้จุลินทรีย์ที่ไร้อากาศ ก็จะเกิดเป็นแก๊สมีเทน
อืม
คาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
ไฮโดรเจน
อืม
ออกซิเจน
ครับ
และไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือว่าก๊าซไข่เน่า
แก๊สไข่เน่า
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ดูมีความรู้ขึ้นมาทันที
<laughs> เราจะเอามีเทนเนี่ยไปให้ความร้อนทดแทนน้ำมันเตาให้กับโรงงาน
อ่า
ไปเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้านะครับ
อ่า
และเอาไปทำเชื้อแก๊สอัดหรือว่า CBG
น้ำเสียจากโรงงานมันสำปะหลังจะเข้าสู่ระบบการผลิตไบโอแก๊สเฉลี่ยวันละ 5,000 ถึง 6,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน มีค่า COD หรือ Chemical Oxygen Demand 25,000 มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งเป็นค่าออกซิเจนที่เหมาะสมต่อการทำปฏิกิริยาเคมีกับสารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำ ถือเป็นค่าความสกปรกมาตรฐานที่ก่อให้เกิดกระบวนการหมักที่มีประสิทธิภาพ และทำให้เกิดก๊าซชีวภาพได้เป็นอย่างดี ในแต่ละวันจะมีพนักงานคอยตรวจสอบคุณภาพน้ำเสีย และตรวจดูสภาวะใต้บ่อหมักว่าเหมาะสำหรับจุลินทรีย์หรือไม่ ซึ่งค่าที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์คือค่า pH ที่เป็นกลางคือประมาณ 6.8 ถึง 7 ซึ่งเหมาะกับการเกิดก๊าซมีเทนที่มีส่วนสำคัญในการผลิตกระแสไฟฟ้า
เราได้มีเทนจากบ่อหมักก๊าซมีเทนก็จะไหลมาตามท่อที่เราเห็น
ครับ
แล้วไปยังไงต่อฮะกว่าจะไปเป็น ไฟฟ้า
ก็คือแก๊สที่ไหลมาจากบ่อหมักเนี่ยครับ
ครับผม
มันคือไบโอแก๊สที่มีความจำเป็นต้องผ่านการลดความชื้นและกำจัดก๊าซไข่เน่า โดย bioscrubber ทั้ง 3 ลูกเนี่ยนะฮะข้างในเนี่ยก็จะมี media ก็จะมีแบคทีเรียอีกประเภทหนึ่ง
คำว่ามีเดียนี่ต้องนึกถึงลูกบอลในตู้ปลาที่แก้น้ำเสียไหม
ครับผม เป็นลักษณะนั้นเลย เราจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นบ้านของตัวแบคทีเรียในนั้นก็ได้ครับผมมันก็จะไปย่อยพวกซัลเฟอร์
อ่าฮะ อ๋อพูดง่ายๆมันมีหน้าที่กำจัดซัลเฟอร์หรือก๊าซไข่เน่าที่ไหลเข้าไป
ที่อยู่ในแก๊ส ใช่ใช่ ถูกต้องครับ หลังจากกำจัดก๊าซไข่เน่า แก๊สที่ได้เนี่ยเรามีความจำเป็นอีก 2 อย่างคือ 1 ลดความชื้น 2 เพิ่มแรงดัน
เพราะฉะนั้นก๊าซตรงนี้ ก็จะเป็น
แก๊สแห้ง
แก๊สแห้ง
ใช่ถูกต้องครับ
ไบโอแก๊สหรือแก๊สชีวภาพ เกิดจากการนำน้ำเสียกับกากมันสำปะหลังมาผสมรวมกัน เติมจุลินทรีย์ที่สามารถเติบโตในสภาวะไร้อากาศลงไป ก่อนจะส่งต่อตามท่อไปยังบ่อหมักไบโอแก๊สที่มีผืนพลาสติกสีดำขนาดใหญ่คลุมไว้ เพื่อหมักสารอินทรีย์ทั้งหมดในสภาวะไร้อากาศ จากนั้นจุลินทรีย์จะย่อยของเสียจนเกิดเป็นแก๊ส แล้วนำแก๊สที่ได้ส่งต่อไปตามท่อเพื่อไปยังถังไบโอสครับเบอร์ซึ่งมีหน้าที่ดักจับก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือก๊าซไข่เน่าที่ถือเป็นก๊าซพิษ จากนั้นจะได้ไบโอแก๊สที่ปราศจากก๊าซไข่เน่า เป็นก๊าซชีวภาพที่พร้อมจะส่งต่อไปยังเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือ generator เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าสำหรับใช้งานต่อไป
หลังจากที่ก๊าซมีเทนของเรานะครับกำจัดแก๊สไข่เน่าไปแล้วกำจัดน้ำความชื้นอะไรไปแล้วนะครับ ก็จะลำเลียงมาจะผลิตไฟกันแล้วฮะ
ครับ
ต้องมาตามท่อตึ๊ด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 
ถูกต้องครับ
แล้วไหลมาตรงที่ถังที่เห็นนี้อะไรฮะ
ครับ ถังนี้เนี่ยเป็นถังรักษาแรงดัน หรือว่าเป็นถังที่ ควบคุมแรงดัน
นี่ก่อนเข้า generator ต้องผ่านตัวนี้ก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ตัวนี้จะทำให้แรงดันก๊าซเนี่ยมีความเสถียร
เสถียรถูกต้องครับ
มันต้องเข้าพร้อมๆกันเท่าๆกัน
ใช่ครับ การเดินเครื่องของเราเนี่ยจากแก๊สเนี่ยผ่านเข้ามาในระบบจะมีเครื่องยนต์แล้วก็ส่งกำลังไปที่ alternator หรือว่าไดนาโมเรานี่เองนะฮะปั่นผลิตไฟฟ้า เครื่องยนต์เนี่ยรับแก๊สชีวภาพเข้าไปเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็มีหัวเทียนเป็นจุดระเบิด
จุดระเบิดปึ้ม
ก็มีลูกสูบทำงานเหมือนเครื่องยนต์ปกติครับแล้วก็ส่งกำลัง
อ๋อ
ครับครับ
มันคือเครื่องยนต์ผลิตไฟเลย
ถูกต้องครับ
กำลังการผลิตไฟฟ้านะครับจาก generator 4ตัวเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยคือ6เมกะวัตต์
ถูกต้องครับ
นำไปใช้ในส่วนไหนบ้างฮะ
6 เมกะวัตต์ของเราเนี่ยฮะส่งให้กับโรงแป้ง 4.5 เมกะวัตต์ ครับ
4.5 100% เลย
ใช่ครับในส่วนของเราเนี่ยเราไม่ต้องซื้อไฟจากการไฟฟ้าเราใช้เองอีกประมาณ 0.5 เมกะวัตต์ และเตรียมพร้อมที่จะส่งขายให้กับโรงงานอื่นๆโดยผ่านสายส่งของทางการไฟฟ้าอีก1
หนึ่ง
เมกะวัตต์ครับ
โอ้โห
ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะครับการผลิตไฟฟ้าจากไบโอแก๊สนับเป็นการนำของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดส่วนประโยชน์ที่ได้จากไบโอแก๊สจะมีมากมายขนาดไหนอดใจรอครู่เดียวครับ
กกพ.ส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานอย่างประหยัด และเต็มประสิทธิภาพ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน
U Zero Waste Creator Contest ค้นหาคนรุ่นใหม่ในระดับอุดมศึกษา เพื่อสื่อสารการจัดการขยะเพื่อคุณภาพชีวิต ผ่านการผลิตสื่อไม่จำกัดรูปแบบไอเดียดี สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ เพื่อร่วมกันทำให้ขยะเป็นศูนย์ ชิงทุนการศึกษากว่า 200,000 บาท และร่วมเป็นนักสื่อสารในโครงการคนบันดาลไฟปีที่ 2 สมัครได้ที่แฟนเพจคนบันดาลไฟ และมหาวิทยาลัยที่ร่วมจัดกิจกรรม Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน จะดีแค่ไหนถ้าคุณภาพชีวิตของพวกเราทุกคนดีขึ้น แล้วจะดีแค่ไหนถ้าคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของทุกคนในประเทศให้เกิดความยั่งยืน โดยใช้พลังงานสะอาดในการขับเคลื่อน กับโครงการโรงพยาบาลไฟจากฟ้า พลังงานสะอาดเพื่อ 77 โรงพยาบาลทั่วไทย เพื่อช่วยเหลือสังคมด้วยพลังงานสะอาด ภายใต้แนวคิด Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน เชิญชวนทุกท่านร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการติดตั้งระบบแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาโรงพยาบาล เพื่อช่วยลดค่าไฟฟ้า และนำส่วนต่างค่าใช้จ่ายไฟฟ้าที่ลดได้ มาใช้ในการพัฒนาระบบการรักษาผู้ป่วย ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สู่เป้าหมายสุขภาวะอย่างยั่งยืนในชุมชนต่อไป โดยทุกท่านสามารถร่วมสนับสนุนการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อป ผ่านการบริจาคเงินเพียง 77 บาทให้โครงการ โดยโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขากระทรวงสาธารณสุขติวานนท์ ชื่อบัญชี มูลนิธิแพทย์ชนบทเพื่อไฟจากฟ้า เลขที่บัญชี 142-0-28997-7 สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.cleanenergyforlife.net สารโรง สารแรง สารพลัง รวมติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เพื่อโรงพยาบาล
ได้เวลากระโดดออกไปเผชิญโลกกว้าง โครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์ระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาตอนต้นกับหัวข้อโครงการสุดท้าทาย กบจูเนียร์ไบโอทิเนจีวัยรุ่นไทยรู้ใช้พลังงานไบโอ ติดตามความเคลื่อนไหวโครงการได้ที่ สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ปัจจุบันไฟฟ้าที่ใช้ในการขับเคลื่อนเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆภายในโรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลังของบริษัทเพชรธารา เป็นกระแสไฟฟ้าที่ได้จากกระบวนการผลิตไบโอแก๊สทั้งหมด และนอกจากไฟฟ้าที่ใช้ภายในโรงงานแล้วยังมีการนำแก๊สชีวภาพหรือไบโอแก๊สมาใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนน้ำมันเตาสำหรับให้ความร้อนในกระบวนการอบแป้ง
เราใช้จากไบโอแก๊สก็คือส่งผ่านท่อมาเลย ตอนนี้แทบจะไม่ใช้น้ำมันเตาเลย
ไม่ใช้เลย
ครับ ตัวแก๊สเนี่ยก็จะเป็นตัวเชื้อเพลิงที่เผาให้ hot oil ที่อยู่ในท่อเนี่ย
ฮะ
มันร้อน hot oil ที่ร้อนเนี่ยก็จะเข้าไปในสู่ท่ออบของเราก็เรียกกระบวนการแลกเปลี่ยนความร้อนตัว heat exchanger มีระบบลมที่ดูดผ่านนะครับ ลมที่ดูดมาเนี่ยก็จะปะทะกับท่อน้ำมันที่ร้อนเมื่อกี้
จากลมเย็นก็จะกลายเป็นลม
ลมร้อน แป้งที่หมาดของเราเมื่อกี้ก็จะโดนลำเลียงมาปะทะกับลมร้อนตัวนี้ มันก็เกิดการ mix ทำให้ความชื้นที่อยู่ในแป้งระเหยออกไป
เซนออกมาเป็นแป้งมันสำปะหลัง
แป้ง ใช่ครับ เป็น Final Product ของเราแล้ว
อ๋อ
นอกจากนี้ไบโอแก๊สที่ได้จากการหมักของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมอย่างโรงงานผลิตแป้งมันสำปะหลังยังนำมาทำก๊าซไบโอมีเทนบีบอัดที่รู้จักกันในชื่อ CBG Compressed Biomethane Gas ซึ่งสามารถใช้เติมรถยนต์ทดแทนทั้ง NGV และ LPG ได้ ไบโอแก๊สหรือแก๊สชีวภาพที่ได้จากการหมักน้ำเสียกับกากมันสำปะหลังถูกนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดใน 3 รูปแบบด้วยกัน คือ 1. ผลิตกระแสไฟฟ้า 2. ทดแทนน้ำมันเตาในโรงงานอุตสาหกรรม 3. ทำก๊าซไบโอมีเทนบีบอัดหรือ CBG ซึ่งนับว่าเป็นการนำของไร้ประโยชน์กลับมาเป็นพลังงานที่มีประโยชน์กับทุกคน
สำหรับธุรกิจด้านพลังงานอย่างเงี้ยก๊าซชีวภาพอย่างเงี้ยถามจริงๆว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยเห็นอะไร
ด้วยเรามองเห็นว่าของเสีย หรือพืชนะครับมาทำเป็นแก๊สได้
เออ ฮะ
แล้วแก๊สเนี่ยมันก็เอาไปใช้ได้หลายรูปแบบนะอย่างเช่นที่นี่
เออ
เราก็ทดแทนน้ำมันเตา
ครับ
ทดแทนก๊าซ NGV
ฮะ
LPG
ฮะ
แล้วก็มาทำโรงไฟฟ้าอีก จริงๆแล้วก๊าซชีวภาพเนี่ยมันทำได้หลายอย่าง อย่างเช่นปาล์มอ้อยมันสำปะหลังแต่ว่าที่นี่เพชรธราเนี่ยเขาให้โอกาสเรา
ครับ
มันเป็นที่แรกที่เราลงทุนเอง
อือฮึ
นะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดี
ครับ
ก็เลยว่าเอาวิชาความรู้ความสามารถที่เรามีเนี่ย
ฮะ
มาทำที่นี่
ระบบการควบคุมที่ทำให้เป็นไปตามมาตรฐานของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน และการผลิตไฟฟ้ามีเจ้าหน้าที่เฝ้าตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อดูระบบความดันและทุกอย่างในบ่อหมักให้เป็นไปตามมาตรฐานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด
เราทำผลิตก๊าซชีวภาพก๊าซชีวภาพก็คือก๊าซไวไฟนะครับแล้วก็มีความเป็นพิษเป็น toxic ด้วยเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการในการทำก็ต้องออกแบบระบบให้มันมีความปลอดภัยเราเห็นมันเป็นโป่งๆอย่างนี้จริงๆมันไม่ได้มีแรงดันสูงแล้วครับแรงดันมันต่ำนะครับและที่สำคัญเราก็พยายามที่จะมีระบบป้องกัน
ก็รู้สึกทั้งสองอย่างแหละทั้งดีทั้งกังวล <laughs> อย่างหนึ่งก็ดีตั้งแต่มีโรงแก๊สเข้ามานี่แหละเลยกลิ่นมันก็ลดลง ก็ดีกว่าเก่าเยอะแต่ก่อนนอนไม่ได้เลยดึกดึกเดินเดินก็ถูกกลิ่นเหม็นมา
กลิ่นแรงมากจ้ะมันเหม็นแล้วก็มีแมงวันมากเขาบอกว่ามีโรงไบโอแก๊สมาอยู่ก็เลยเขาช่วยไม่รู้เขาทำอะไรแบบไหนแต่ในบ้านก็ไม่เหม็น
ไฟฟ้าจากไบโอแก๊สเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ทางกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานต้องการให้เกิดพลังงานสะอาดในชุมชน ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างเอกชนและรัฐในการที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้เกิดขึ้นในชุมชน
ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศอุตสาหกรรมเกษตรเพราะเราปลูกมันปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกปาล์มอะไรต่างๆอุตสาหกรรมพวกนี้เนี่ยพอเราแปรรูปปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับเกิดน้ำเสียเกิดของเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะถูกบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่มันมีอันนี้นอกจากเราจะกำจัดของเสียแล้วรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วยังได้พลังงานอีก
คุณผู้ชมครับพลังงานไฟฟ้าจากไบโอแก๊สเป็นอีกหนึ่งส่วนของพลังงานเป็นพลังงานสะอาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและชุมชนเพื่อประโยชน์ของคนไทยทุกคน แล้วกลับมาพบกับรายการไฟฟ้ามาหาชุมชนได้ใหม่ในครั้งต่อไปอย่าลืมนะครับสนุกเข้าใจรู้ใช้ พลังงานสวัสดีครับ